ครับ สวัสดีตอนเช้าๆ วันจันทร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ กับในเพจไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับเนาะ มาสวัสดีกับปลาทองนะครับ น้องปลาทองมื้อนี้นะครับเนาะ ที่ช่างเดชาเลี้ยงไว้นะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีเงินมีทองนะครับผม ตื่นเช้ามาขอให้มีเงินมีทองนะครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อยนะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้สู่ผู้สู่คน ผู้ใดที่เฮ็ดคลิปเรียวก็ขอให้ผ่านไวๆ นะครับผม ก็ลงไปนะครับ อย่าไปคิดอิหยังหลายนะครับผม ลงเล่นไปนะครับผม โพสต์ไปนะครับ อยู่กับน้องปลาทองกับน้องมีเงินกับน้องมีทองนะครับ เป็นปลาหมอสีนะครับ ที่ช่างเดชาได้เลี้ยงไว้นะครับ นี่ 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 เห็นบ่ เขาเล่นกล้อง <laughs> นี่นะครับผม นี่ อันนี้น้องมีทองนะครับเนาะ ตัวเขาสีแดงๆ นะครับผม ตัวนี้ตัวเขาสีเงินๆ นะครับผม น้องมีเงินกับน้องมีทองนะครับเนาะ เป็นปลาหมอสีที่ช่างเดชาเลี้ยงไว้นะครับเนาะ อันนี้ลูกนี่ นี่ครับผม เป็นช็อตบอดี้นะครับเนาะ เลี้ยงแต่โตน้อยๆ พุ้นล่ะครับ หากบ่ได้เอาลงให้เบิ่งจักเทื่อ เขาบ่ทันได้งามนะครับ ตอนนี้เขากำลังห้าวแล้วพุ้น พุ้น พุ้นครับผม นี่ นี่เนาะครับเนาะ ฝากติดตามช่างเดชานำแน่นะครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ใดที่ติดตามช่างเดชานะครับเนาะ ถึงแม้มันสิน้อยก็บ่เป็นหยังนะครับผม ก็คือช่างเดชาบ่ได้หวังอิหยังจากเรียวนะครับ ก็คือมีหมู่มีพวกมาเบิ่งมาชมนะ หลายๆ ก็ดีใจแล้วนะครับเนาะ เพื่อที่เป็นช่องทางคนฮู้จักช่างเดชา เพื่อช่างเดชาได้เอาของเอาหยังมาขายจั่งซี้นะครับเนาะ ฝากติดตามช่างเดชานำแน่นะครับเนาะ ถึงมันที่บ่ผ่านง่าย เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ บ่ต้องคิดอิหยังหลายนะครับเนาะ ครับ นี่ครับผม นี่นะครับเนาะ เป็นความสุขของช่างบ้านๆ นะครับผม งานเฮ็ดประจำก็คืองานสีเนาะครับเนาะ ผู้ใดหลายๆ คนก็สิฮู้อยู่จักอยู่นะครับเนาะ ช่างเดชาเฮ็ดงานสีเกี่ยวกับสีอิหยังแน่เนาะครับเนาะ ฝากติดตามนำแน่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม